สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผมวันนี้ วันนี้มาจัดส่งชุดชุดชรบนะครับ ชรบ งานนอกก็ออกนะครับ ครบชุดเลย พี่น้องชรบกำลังทานข้าวกัน ขายจริงส่งจริงครับ ไม่ต้องห่วง ของจริงของแท้ ครบชุดนะครับชรบเข็มขัดหมวกรองเท้า โดยผมยุทธฟรีสไตล์ที่ร้านยุทธอาร์มี่มาแนะนำให้ท่านดูท่านชม พี่น้องพี่น้องชรบก็วันนี้มาฝึกอบรมนะครับกำลังทานข้าว ทานข้าวกันด้วยความอร่อยอร่อย สู้ต่อไปชรบเรา ขายจริงส่งจริงนะครับร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับโดยผมยุทธฟรีสไตล์นี่ก็จะเป็นงานรองเท้านะครับ รองเท้า เป็นรองเท้า อันนี้ก็กำลังจัด รายชื่อตามรายชื่ออยู่นะครับ จัด จัดส่งไป พี่น้องที่รับประทานอาหารก็รับประทานอาหารกันไป ชรบเข้มแข็งครับ ชรบเข้มแข็ง ท้องถิ่นก็ปลอดภัยลูกหลาน ห่างไกลยาเสพติด สู้กันไปครับพี่น้องชรบ ผมยุทธอาร์มี่ขอนแก่น ร้านยุทธอาร์มี่ขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ครับนี่ ชรบ ชรบครับชรบ ชอบก็ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหรือไม่สนใจชุดชรบก็ ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า อ่ะกลับก็อีกทีนะครับ ผมแน่นอนครับยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มานำเสนอว่าขายจริงส่งจริงจ้า ชรบจ้าชรบชรบ ฝากด้วยนะครับใครที่หาอยู่ อยากจะให้ไปบริการถึงบ้านถึงเรือน กวักมือเรียกได้ กวักมือโบกเรียกได้นะจ๊ะชรบสัญจรครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ